ด้านหน้าเนี่ยเขียนมาเลยหัวเก๋งกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ นี่กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อก โอ้โหทำอย่างกับรถเก๋ง
แน่นอน <laughs> แน่นอนครับ
นะฮะ คลัตช์เบาเลย
คลัตช์เบาเลยครับผม
คลัตช์เบาหวิวเลย
คล่อง
อ่าเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ Cummins ของอเมริกา
ของ อเมริกา
เชื่อว่าคนไทยหลาย ๆ คนก็ก็รู้จัก
เอาละครับแล้วตอนนี้ครับผมอยู่ที่งานเปิดตัวนะฮะรถบรรทุกเล็กใหม่นะครับที่โอ้โหดูแล้วน่าจะไปได้ดีในเมืองไทยเลยไซส์นี้นะครับและผมอยู่กับน้องอันครับน้องอันสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่แมนครับ สวัสดีครับ
น้องอันหน้าที่อะไร
เอ่อจริงๆ ผมดูแลในเรื่องของผู้แทนจำหน่ายนะครับผมใช่ครับก็
ผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยฮะ
ส่วนตัวเฉพาะภาคกลางและภาคตะวันออกครับ
ภาคกลางและตะวันออกนะครับวันนี้น้องอันช่วยมาอธิบายพี่หน่อยนะครับ
ครับผม ยินดีครับยินดีครับ
รุ่นนี้รุ่นใหม่นี้เป็นรุ่นอะไรครับ
ตัวใหม่ของเรานะครับ มีชื่อว่า Aumark Flex เป็นรถบรรทุกขนาด จี วี ดับเบิลยู สี่จุดห้า ตัน ก็จะเห็นการใช้งานตามในเมืองขนส่งในเมืองวิ่ง เซเว่นอีเลฟเว่น
อ่า
นะครับจดทะเบียนไม่ติดเวลา
อ่า ไม่ติดเวลานี่คือข้อดี
ครับผม ข้อดีและจุดเด่นนะครับ
นะครับ และข้างหลังเรานี่มีถึงสองแบบ
จริงๆแล้วเป็นโมเดลเดียวกันแต่ว่าเราต้องการทำให้ผู้ประกอบการหรือว่าลูกค้าเห็นว่า
เอามาเดียวกัน ให้เห็น อ่า
เวลามันมีตู้อยู่ข้างหลังแล้วนะรูปร่างหน้าตามันสวยขนาดไหน มันดูโดดเด่นขนาดไหน
อ๋อ
แล้วมันก็ยังสามารถวิ่งขนส่งในเมืองโดยที่ไม่มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาได้
อ๋อแล้วตลาดของรถรุ่นนี้เนี่ยไซส์นี้เนี่ย มันใหญ่แค่ไหน มีคู่แข่งเยอะไหม
เอ่อ หลักๆก็จะมีอยู่สองเจ้าขออนุญาตไม่ไม่ไม่เอ่ยนามแล้วกันนะครับก็จะ
อ่า อ่าเป็นเจ้าตลาดอยู่
เป็นเจ้าตลาดอยู่ครับผมก็
อ่านะครับ
ผู้ประกอบการที่อยู่ในกรุงเทพก็น่าจะเห็นตามเซเว่นอีเลฟเว่น
เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
นะครับผมแล้วก็ ตามซอกตามซอยในช่วงเวลากลางวันก็จะเห็นรถประเภทนี้วิ่งอยู่ครับ
อ่า อ่าส่งพัสดุส่งอะไรเขาก็ใช้ใช่ไหมอย่างนี้
เช่นกันครับเช่นกันครับสีส้มๆนะฮะสีเหลืองๆ
อ่า อ่า <laughs> นะครับก็คุ้นคุ้นตากันดี
<laughs> ครับผม คุ้นตากันดีครับ
นะครับ
ก็ของเราจะใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
แรงม้า
ร้อยยี่สิบแรงม้า
นะครับเรามีแรงบิดถึง สองร้อยเก้าสิบห้า นิวตัน
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการออกตัวหรือว่าการขนส่งในเมืองเนี่ยหายห่วง
หายห่วงประหยัดน้ำมันด้วย
หายห่วง ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ
นะครับ
อันนี้เรามีการวิ่ง test จริงมาแล้ว
แท้จริงแล้ว
นะครับพร้อมน้ำหนักบรรทุกเนี่ยตัวเลขอยู่ที่ประมาณ สิบ นิดๆ ต้องบอกว่าผู้ประกอบการขนส่ง happy
แฮปปี้
happy นะครับสามารถลดในเรื่องของต้นทุนค่าใช้จ่ายในเรื่องของน้ำมันได้
นะครับ อ่าแล้วรถรุ่นนี้เนี่ยประกอบที่ไหน
ครับผม เอ่อเรายังนำเข้ารุ่นนี้มาทั้งคันเป็น ซีบี
ทั้งคันเป็นซี
ยู Import เข้ามานะครับ
บี ยู
แต่ว่าถ้ามีโอกาสได้เห็นในเรื่องของตัว
จากประเทศจีน
Presentation ของเรา
อ่า
ก็จะเห็นว่าโรงงานที่ผลิตและประกอบรถรุ่นนี้เนี่ยจริงๆแล้วมาตรฐานยุโรปไม่ได้ต่างอะไรจากแบรนด์อื่นๆในตลาดเลย ก็จะมีในเรื่องของตัว transmission นะครับเป็นเกียร์ยี่ห้อ
เกียร์
แซด เอฟ สามารถเอ่ยนามได้นะฮะ
แซดเอฟโหดังอยู่แล้วอ่าเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ Cummins ของอเมริกา
ของ อเมริกา
เชื่อว่าคนไทยหลายๆคนก็ก็รู้จักแล้วก็ได้ยิน ชื่อเสียงเรียงนามของเครื่องยนต์รุ่นนี้ดี รวมถึงตัวหัวฉีด
หัวฉีด
นะครับ หัวฉีดเราเนี่ยก็มาจาก Bosch
วอชแน่นอน
ของ นะฮะทุกคนได้ยินชื่อรู้กันอยู่แล้วครับผม
เยอรมนี อ่า เรียกว่าไว้ใจได้
ไว้ใจได้นะฮะ
นะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูข้างในนะครับ
ได้ครับ
สำหรับภายในนะครับมาเห็นป้ายแล้วนี่กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกโอ้ทำอย่างกับรถเก๋ง
ครับ แน่นอน <laughs> แน่นอนครับ
นะฮะ
เรามีการใส่ออปชันแล้วก็เทคโนโลยีเข้ามาในรถรุ่นนี้
มีครบ เออ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่
ก็ ตัวนี้เป็นดีไซน์ใหม่ให้เข้ายุคเข้าสมัยมากขึ้น
อ่า ปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงเข้าออกเรือนไม้ใหม่
เรือนใหม่ๆครับ
นะครับ เกียร์เข้าง่ายคล่องตัวเป็นเกียร์ห้าสปีดแอร์ปรับไฟฟ้าปุ่มต่างๆก็ทำดูใช้ได้เนียบนะครับ พี ที โอ Switch Ready คืออะไร
ครับ ก็เรามีติดตั้งตัวปุ่ม Switch พี ที โอ ให้นะครับสำหรับลูกค้าที่นำรถไปแล้วจำเป็นจะต้องติดในเรื่องของเกียร์ฝาก
พีทีโอ
ก็ไม่ต้องเดินสวิตช์ใหม่ ไม่ต้องมาเจาะ ไม่ต้องมาติดสวิตช์เรามีเดินสายไฟรอไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
แล้วตรงนี้นะครับก็สามารถ ปรับเป็นที่นั่ง อีกที่นั่งหนึ่งได้นี่นะครับ ข้างหลังก็มีที่ดับเพลิงนะ คลัตช์เบาเลย
คลัตช์เบาเลยครับผม
คลัตช์เบาหวิวเลย
คล่อง ขับแล้วไม่เมื่อยขา
อ่าโอเคครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าต่อ
ได้ครับ
มาดูด้านหน้าบ้างดีกว่านะครับ
ครับผม
ด้านหน้าเนี่ยเขียนไปเลยหัวเก๋งกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ
ก็เรามีหัวเก๋งที่กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตรนะครับ เมื่อกี้ที่พี่แมนอยู่ด้านในเนี่ยจะมีความรู้สึกสะดวกสบายโปร่งกว้างนั่งนะครับผม
สะดวกกว้างขวางโปร่งสบาย
สามารถพูดได้เลยว่าเราน่าจะเป็นเจ้าเดียวในตลาดที่มี Daytime Running Light ติดมาให้ด้วย
เรามี fog lamp ด้วยกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ใช่ไหมเป็นอันนี้เป็นโปรเจคเตอร์
โปรเจคเตอร์ครับผม
นะ
สามารถปรับระดับได้
อ่านะครับแล้วมีไฟด้านข้างประตูด้วย
ประตูนี่เราสามารถเปิดได้ถึง
ไฟเลี้ยว
เก้าสิบ องศา เพิ่มความสะดวกสบายในการขึ้นลง
อ่าประตูเก้าสิบองศา อ่ากระจกมองข้างชุดใหญ่ ข้างบนเป็นอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นหมวกครับสำหรับเวลาลูกค้าที่เขาต่อตู้ใช่ครับ
แอโรไดนามิก
เสริมในเรื่องของ Aerodynamic
อ๋ออ่า
ครับผม
และคันนี้ใช่ไหมที่ต่อเป็นตู้ให้ดูเลยมันกี่เมตรเนี่ยมันเข้าห้างได้ป่ะเนี่ย
รถพวกนี้เวลาเขาขนส่งไปส่งถึงที่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ไปส่งในห้างไม่ต้องขึ้นห้าง
อ่า อ๋อ มีที่เฉพาะว่าง่าย
มีที่เฉพาะของเขาใช่ครับ
แล้วล้อล้อเป็นขอบสิบหกนิ้วนะครับเป็นกระทะเหล็กแล้วก็มีแหนบ
ใช่ครับ เป็นแหนบพาราโบลิกนะครับเพิ่มความนุ่มนวลในการใช้งาน
พาราโบลิก เอาละครับก็เป็นการอธิบายคร่าวๆก่อนนะฮะซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับสำหรับรถไซส์นี้ คนที่ดูแล้วอยากได้ทำไงเนี่ย
ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อผ่านทางผู้แทนจำหน่ายเรา
ทั่วประเทศ
ยี่สิบสาขาทั่วประเทศ
นี่
ครับผม
นะครับรอไม่นานใช่ไหม
ไม่นานครับ
รถเนี่ยพร้อมแล้ว
รถพร้อมแล้วครับ
ใครที่สนใจนะครับก็ไปติดต่อได้นะฮะส่วนเรื่องราคามันมีหลายแบบหลายหลายขนาดอะไรเงี้ย
ขออนุญาตฮุบไว้ก่อน
โอบไว้ก่อน
ฮุบไว้ก่อน
นะครับ
นะครับแต่ว่า
ก็ไปถามกันเองแหละ
รับประกันในเรื่องของความย่อมเยาของราคาเทียบกับคุณภาพ
ย่อมเยาอ่า ใช่
ครับผม
ว้าวแน่นอนราคา
ว้าวแน่นอนครับผม
นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณน้องอันนะครับที่
ขอบคุณมากเลยครับพี่แมนครับ
มาอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับส่วนวันนี้ผมและน้องอันต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ